เสื้อยืด ยู เอส นะคะ เสื้อยืดเมกา ป้ายจับมือ ป้ายนี้จะเป็นเบอร์รองนะคะ เบอร์รองแต่แค่ว่าสภาพดีสีสดอยู่นะคะคุณพี่ไซส์ไม่ใหญ่มาก ใครที่ไม่เน้นหัวแต่ว่าเน้นแบบเออกำลังดีนะคะ ขายตามตลาดอะไรเงี้ย จัดได้ต้นทุนประมาณ ยี่สิบบาท มีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบเหมือนกันนะคะ นี่หันหันหน้ามา นี่อะ ใส่กำลังดีอะแค่เปิดรีวิวไปแล้วแหละ เอ้ยเอ้ยเอ้ย สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ปกติขายอยู่ สี่พันเก้าร้อย นะคะ อ่ะ ตัวแรกมาเลย งานป้ายนี้จัดไซส์ไม่ค่อยใหญ่เนาะ ไซส์กำลังดี S M L นะคะ เอ็ม แอล เยอะด้วย ไซส์หล่ออ่ะ
S นี่ S
เนี่ย S เห็นปะ ซูเปอร์แมน
ผ้าดีนะ
อืม ผ้าดี ผ้าดี ใส่ไม่ใหญ่มากอะพี่ งานกำลังดีเลยนะคะ
ก็
ผ้าสภาพก็ดีนะพี่นะ
สภาพดีนะ
ในเกรดนี้สภาพถือว่าดีเลยนะคะ ในงานเบอร์รองแต่สภาพถือว่าดีเลย ไซส์ไม่ใหญ่มากนะคะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียจะอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เยอะแค่เยอะ ไม่มันเคยมาถึงนี่อยู่นะ นี่แวนนะ แวน อะไรเนี่ยมันเคยมาถึงนี่เนี่ย
มันมันกดค้างได้ แต่ว่าต้องปีนขึ้นไปกดข้างบน
ใช่
ได้ นี่ไงถึงอยู่แล้วเนี่ย ถึงจริงอยู่แล้วเนี่ย
อะไร คือพี่ต้องไปยืนตรงนู้นนี้เหรอ ฮะ
ใครขายเลตามตลาดนัดนะคะ เสื้อยืดเมกาค่ะพี่ปิงปอง เรยอนค่ะ สั้นหมดค่ะ ไซส์ไม่ใหญ่มากนะคะ ป้ายนี้ไซส์จะไม่ใหญ่มาก เป็นงานเบอร์รองแต่ไซส์ไม่ใหญ่มาก ไซส์ดีนะคะ สภาพค่อนข้างโอเคนะคะ กระสอบมัน สี่สิบห้า กิโลนะคุณพี่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ ตัวบวกลบเอานะคะ ต้นทุนก็ประมาณ ยี่สิบ บาทหรือ สิบเก้า บาทนะ แล้วแต่กระสอบนะจ๊ะ ใครรับรีวิวส่งฟรีไปเลยคุณพี่จ๋า
อันนี้รีบอก รีบอก ได้ยินไหม
แบรนด์มีแบรนด์มีแบรนด์
นั่งอยู่
มันเก้าอี้มันเตี้ยไปเปล่าอ้วน อุ้ยเนี่ยมีหัว
ตอบนะ
เลสซ็อก ใครรับรีวิวพิมพ์มาเลยส่งฟรีรีวิวนะคะ กระสอบใหม่ค่าขนส่งจ่ายปลายทางค่ะคุณพี่
โอ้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  โอ้โหโคตรแม่ง
เฮียมึงรีบไปไหนวะ
ถ้ากูยืนอยู่ตรงนี้กูอาจจะตายได้
ตายแน่เฮีย
โอ้โห กูตีโค้งมาไม่คิดว่าจะมีคน
ยืน
ใครยืนอยู่แถวนี้ด้วย
ต้นทุนถูกมากนะคุณพี่
โปโลนี่โปโล
อ้าวโปโล
โอ้มองไม่เห็น
เดี๋ยวได้ย้ายอีก
เดี๋ยวได้ย้ายอีกหรอกนะไม่เข็ดใช่ไหม อืม เฮ้ย อันนี้แบบ เสื้อพวกในเบสบอล
แขนต่อเสื้อแขนต่อ เสื้อยืดสาวอวบป้ายซิมบ้ายังไม่มาค่ะพี่มาเดือนละครั้งนะจ๊ะ โอ้หน้าวีเอาตัวนี้ไปขายก่อนก็ได้ค่ะ
ลัสเซล อันนี้มาเวล มาเวล ดูเสื้อมาเร็วเลย อันนี้สตาร์วอ
มาเร็ว
ตาวอ
มีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะ มากน้อยแล้วแต่กระสอบนะคุณพี่ แต่ป้ายนี้ไม่พูดตรงๆ คือจะไม่เน้นหัวเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเน้นเน้นแบบว่าเน้นสภาพเนาะ เบอร์รองสภาพก็โอเคอยู่นะคะ
ไซส์ก็แบบ
ไซส์ดีไซส์หล่อเอ็ม
เอเชียเอเชีย
แอล เยอะนะคะ ช่วง เอ็ม แอล เยอะ เกรดอารมณ์แบบไปเลขายอ่ะพี่ ต้นทุนประมาณ ยี่สิบ จะเอาไปขายเท่าไหร่ตามตลาดนัดสองตัวร้อยก็ได้นะคะ เพราะว่าพอเหลือห่างๆห่างๆน้ำสองแล้วก็อยู่ที่สามตัวร้อยสี่ตัวร้อยก็ได้นะคะ เพราะว่าเรากำไรเยอะแล้วเนาะตอนแรกนะคะ มีทั้งสกรีนและไม่สกรีนปนกันเลยในหนึ่งกระสอบ คละสีคละไซส์เลยนะคะ คละแบบคละสีคละไซส์เลย ไซส์กำลังดี เอ็ม แอล เยอะนะคะ S กับ เอ็กซ์ แอล นิดหน่อยนะพี่นะ ใครขายตามตลาดนัดอะไรอย่างนี้ค่ะพี่ แค่แนะนำตัวนี้ได้เลย ต้นทุนถูกด้วย ยี่สิบ บาท แล้วเป็นเบอร์สองที่ว่าไม่ได้เสียครึ่งครึ่งอ่ะ ปกติเบอร์สองแบบแค่เปิดคัดหัวก็น้ำสองก็ไม่สวยแล้วใช่ปะ แต่รุ่นนี้คือเขาไม่เน้นหัวเท่าไหร่นะ เขาเน้นสภาพแบบไซส์ไม่ใหญ่มากนะคะ ไม่ได้ดีเวอร์นะ เพราะเขาเป็นเบอร์สองนะคะ คือสภาพก็โอเคในระดับหนึ่งอะ คือขายได้อะ ไอ้นี่จอแดนเปล่าวะ
อืม จอแดน จอแดน
นี่การ์ตูนก็มี
แต่เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นน่ะ ค้นหาข่าวบอลง่ายๆ ด้วยแอป Google เย็นรีดเหงื่อทะลักแห้งสามเท่า ลดเหงื่อยาว เช้ายันเย็น Nivea Men Cool Kick
อืมยาวอืมยาว อาดิดาส
บางคนไปแยกทำราคาก็ได้นะคะ หรือว่าจะขายไปเลยราคาเดียวก็ได้แล้วแต่เนาะพี่เนาะ
โคลัมเบีย โคลัมเบีย เอาโทรศัพท์ถ่ายรูปก่อน
ใครสนใจนะคะ รับรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่ะส่งปลายทางเลยนะคุณพี่บอกเลยต้นทุนต่ำกำไรดีนะคะ เสื้อยืดเป็นอะไรที่ใครๆก็ขายได้เนาะไม่รู้จะขายอะไรเริ่มเสื้อยืดก่อนก็ได้นะคะ
ตัวนี้ไนกี้จ้ะ เนี่ยคือสภาพมันค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ คือขายง่ายๆ แล้วไซส์มันเนี่ย เป็นไซส์มาตรฐานน่ะที่แบบว่าไม่โอเวอร์นะคะ ไซส์แบบที่ทุกคนต้องการ เขาเรียกว่าไซส์แบบไซส์กำลังดีเนาะ คือแบบขายง่ายๆนะคะ ตัวละแบบสี่สิบบาทอย่างเงี้ยก็ได้ เดี๋ยวนี้คนชอบซื้อของถูกเนาะ อืม สกรีนก็ยังแน่นอยู่นะ
สวยเนี่ยอะไรสก๊อตน่ะ แบทแมนก็ได้ อันนี้ก็ได้เนี่ยพี่
ไซส์ S M L X L
แบทแมนแบรนด์การ์ตูนไอ้แบรนด์การ์ตูน ไม่เอาพี่เมย์
บางคนก็เอาไปรีดนะ บางคนก็แบบไปเทขายเลยก็มี ขายง่ายๆนะคะ เนี่ย
สั่งได้เลยนะคุณพี่ ใครไม่รู้จะขายอะไรแบบว่าเริ่มต้นนะ เอาเสื้อยืดไปขายก็ได้นะคะ
เนี่ยสีแบบไม่ค่อยหมองนะ สียังสด
ใช่ใช่สีสดเยอะ
อืม
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียสิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เองพี่
เนี่ยเดี๋ยวนี้ผู้ชายเขาก็ใส่นะ ผู้หญิงก็ซื้อใส่นะแบบนี้ เห็นบางคนแขวนเนาะ ตัวละสี่สิบทั้งร้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ละคนบางคนไม่ได้ซื้อตัวเดียวไง แบบซื้อสี่ตัวห้าตัวอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยตัวนี้น่ารัก ลายทาง แบบสภาพคือโอเคอะคือไม่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ไม่เก่าอ่ะ สภาพโอเคเลย
กระสอบละ สี่พันห้าร้อย ค่ะพี่รีวิวส่งฟรี กระสอบหนึ่ง สี่สิบห้า กิโลนะ จะเฉลี่ยประมาณ สองร้อยสี่สิบ ตัวบวกลบนะคะ
ไอ
มึงต้องนั่งเก้าอี้ เนี่ยเห็นป่ะพี่อย่างนี้ก็ไปแยกทำราคาได้นะคะ เฮ้ยอันนี้อะไรวะ เห็นปะ อันนี้ก็มีดิสนีย์นะคะ บางคนไปแยกทำราคานะ ใส่กระสอบได้เลยนะพี่เอ มีบิลลาบองด้วยทุกคน วันนี้อ้วนร้อนผิดปกติเพราะว่าไอ้นี่ไง ฝนมันตกมันอบอ้าว
โอ้
ฮะ
ลม บวกกับไขมันหนาๆทำให้หายใจไม่ออก
Star Wars อีกแล้วอ่ะสนใจรีบเลยรีบเลยนะคะ รีวิวส่งฟรี กระโปรงมีจ้ะ
โอยีน เนี่ยผ้าดีนะดูดิพี่ อันนี้โอนาวีแบบบางตัวคือสกินแน่นๆแบบนี้เลยนะ เอาไปแบบเอาไปแยกก่อนก็ได้ แบบราวนี้ตัวละห้าสิบราวนี้สี่สิบราวนี้สามสิบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไปคัดแยกอีกทีหนึ่งก็ได้ หรือใครไม่มีเวลาขายราคาเดียวไปเลยก็ได้เนี่ย อันนี้บิลลาบอง กระสอบหนึ่งมันประมาณสองร้อยสี่สิบตัวได้นะพี่ๆเยอะนะ เนี่ย สกรีนไม่แตกเลยสียังสดอยู่เงี้ยเนาะ ตัวนี้เฮอเล่ รุ่นนี้นะคะ ไซส์จะอยู่ที่ S M L X L ค่ะ ไซส์มาตรฐานเลย อุ้ยแบบผ้าดีเนาะ เนี่ย ผ้าไม่ค่อยขึ้นขนนะคะ ซื้อไปกระสอบเดียวคุ้มเลยนะคะ ปกติขายอยู่สี่เก้านะ ตอนนี้จัดโปรไปเลย สี่พันห้าร้อย นะคะ ช่วงนี้มีของมาจัดโปรให้เรื่อยๆนะคะ กดติดตามไว้เลย นี่ใครวะ <laughs> ใครไม่รู้นะ
ใส่ไม่ใหญ่ด้วยพี่กำลังดี ต้นทุนยี่สิบบาท ฟอกฟอก นี่ฟอก เยอะจังวะ
อุ้ย ไอตัวเนี่ย มันชื่ออะไรวะ
อีอ
เออ อียอ อียอ อ่ะ อันนี้แก๊ป
ส่วนอันนี้อีอ้วน
ตัวเอง
อันเดอร์ป้าย
เปิดยังไม่เสร็จ
อืม เยอะจัดวันนี้ ขายง่ายนะคะ ไม่รู้จะขายอะไรเอาเสื้อยืดไปขายได้ เดี๋ยวต้องซื้อไมค์มาติดตรงนี้ทุกคน เวลานั่งตรงนี้จะได้พูดได้ ใน กี
มีผู้มีผู้
เห็นมีไหม <laughs> งานดีอยู่คุณพี่ ใครที่แบบว่าชอบขายเสื้อยืดราคาไม่แพงนะคะ ตามตลาดนงตลาดนัดตามไซต์งานก่อสร้างแนะนำเอาไปขายได้เลยค่ะพี่รุ่นนี้ ต้นทุนต่ำกำไรสูงนะคะ เอาไปคัดเอาไปแยกสภาพขายได้เลย อะไรอ่ะ ใครโทรหาฉันเนี่ย วอลคอมก็มี
นี่ไง
อุ้ยตัวนี้สวยจังเลย ตัวนี้งานดีจัง สวยเหมือนคนขายเลย
บี
<laughs>
โอ้
เออมาเป็นอย่างนี้เลย
เยอะมาก
กระสอบหนึ่งอ่ะสองร้อยสี่สิบตัวบวกลบเลย ฮัลโหลค่ะ จ้าพี่
บิลลาบอง
ไม่มีจ้ะจ้ะพี่ จ้ะ ไม่มีค่ะ ไม่รู้เลยพี่ หายาก
มาเวล
อืมมาเมื่อวานเจ็ดลูกก็หมดเลยของไม่พอส่ง ไม่เหลือไม่มีเลย เสื้อยืดแขนยาวมีค่ะ สองพันเก้า ไม่โอเวอร์คลาสไซส์ ไม่มีค่ะพี่ไม่มี ใช่ใช่ ใช่พอดีไลฟ์สดพอดี เสื้อยืดค่ะ เสื้อยืดแขนสั้นค่ะคลาสไซส์จ้ะ สี่พันห้า สวัสดีค่ะ มา ใครสนใจสั่งได้เลยนะคะคุณพี่ ต้นทุนต่ำกำไรดีดีนะคะยี่สิบบาทเอาไปขายเท่าไหร่ดีสองตัวร้อยตัวละสี่สิบบาทห้าสิบบาทได้หมดนะคะพอเหลือห่างๆหรือว่าไม่สวยแล้วนะคะ เสื้อบาทไม่มีจ้า
โอเค
ซี เค เมื่อกี้ก็เจอแชมเปี้ยนนะ อะไรมาวางเลย นั่งวางได้เลย
เธอเล่นตัวนี้สวยเลย
Fox เฮเล่โอ้ยน่ารักเด้อ เนี่ยพี่ๆเสื้อยืดเป็นอะไรที่ขายง่ายนะคะเสื้อยืดกางเกงยีนเนาะสปอนบ๊อบ
นี่ Billabong ตัวนี้สวยมาก
บิลล่าบองอุ้ย หน้าเหมือนใครเนี่ย ใครสนใจนะคุณพี่สั่งได้เลยนะคะ
ซื้อได้ไหมตัวนี้
อะไรอะ Dickies โอ้ยเลิศจังเลย เสื้อยืด Dickies นะคะตัวนี้
ขอซื้อแล้วกัน
สนใจนะคะใครไม่เน้นแบรนด์เน้นสภาพเน้นขายตามตลาดนัดนะพี่แค่แนะนำป้ายนี้ได้ไซส์ไม่โอเวอร์นะคะกำลังดีคละไซส์เลยนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคนะคะพี่ซื้อง่ายขายคล่องแน่นอนต้นทุนประมาณยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ